ครับผม MB08 นะครับแพลงก์ตอนตะวันชัดครับ
เป็นไงบ้างตอนนี้คือมาถึงรอบชุดว่ายน้ำแล้ววันนี้
ก็วันนี้ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะฮะผมก็เตรียมฟิตซ้อมร่างกายอย่างดีนะฮะแล้วก็เพิ่มความมั่นใจในการเดินชุดว่ายน้ำด้วย ถ้าจะเห็นเนี่ยก็จะเห็นผมในแตกต่างออกไปนะฮะว่าจะมีความสนุกสนานมากขึ้น ก็เพิ่มความมั่นใจกับตัวเองครับก่อนที่จะออกมาเดินแบบนี้ครับผม
พอเรามากดมาเรามาประกวดนะครับในครั้งนี้ครั้งแรกไหม
ครับ ครั้งแรกครับผม
กดดันไหม
ก็ จอยๆนะครับ ตอนแรกก็กดดัน แต่พอเข้ามาร่วมอยู่ในทีมบุรีรัมย์เนี่ยทุกคนก็คือให้ความเป็นครอบครัว ก็อยู่ด้วยความสนุกสนาน แล้วก็มีความตื่นเต้นตลอดเวลานะฮะเพราะว่าทุกคนก็สนุกกับงานไปหมดเลยนะฮะแต่ก็ยังแข่งขันอยู่นะฮะยังไงก็ยังอยากได้ winner อยู่ครับผม
อือฮึพอเรามาเจอเพื่อนๆเยอะๆรุ่นน้องก็มี
ครับ
เรานี่เราเป็นรุ่นพี่สุดไหมหรือว่าเรากลางๆเป็นไงบ้างพอเจอคู่แข่ง
กลางๆครับผม ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆทุกคนนะฮะทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยก็คือมีศักยภาพทั้งทุกคนเลยนะฮะทำให้เราต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้น ก็คือเป็นเป็นแง่ดีนะฮะเพราะว่าเจอคนที่หลากหลาย หลายความคิดหลายมุมมองหลายความสามารถก็ทำให้ตัวผมเนี่ยอ่าได้ดูคนอื่นแล้วก็มาพัฒนาตัวเองมากขึ้นครับผม
มองยังเราคาดหวัง
ครับ
กลับไปถึงระดับไหนในการประกวดครั้งนี้
ก็ผมก็คาดหวังทุกคนคาดหวังในการเป็น winner ทั้งนั้นเลยครับผมก็คาดหวังที่จะเป็น winner เป็น Mister Burirum สองพันยี่สิบห้า ครับ
อ่ะย้อนกลับมาในส่วนเรื่องส่วนตัวเรานิดนึง
ครับ ครับผม
นะครับเพราะว่า ตัวแพลงก์ตอนเองเนี่ยค่อนข้างเป็นที่รู้จักในโลกโซเชียล
ครับผม
นะครับเพราะทุกคน เวลาที่ลงรูปแพลงก์ตอนไปในคือคนแบบฮือฮามากไอ
ครับ
จี เราก็คน follow เยอะ
ครับผม
พี่อยาก ถามถึงเรื่องของถ้าเป็นศิลปินเขาเรียกว่าซาแซงเนาะ
ครับผม
ที่ผ่านมาเนี่ยเราโพสต์โพสต์เฟซบุ๊กมาครั้งหนึ่ง
ครับ
เรื่องของซาแซงเป็นไงบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็เรื่องของซาแซง คือเท่าที่ผมเจอนะครับ ผมมีการอ่ามาติด GPS ที่ตัวรถนะครับ ถึงสองครั้ง แล้วก็มีคนเข้ามาประชิดที่ตัวรถนะครับ มีการพยายามเปิดประตู เคาะกระจกเรียกเราให้ออกมาเพื่อทำความรู้จักนะครับ
มันไปขนาดนั้นเลยเหรอ
ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าการติด GPS เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นคนรู้จัก หรืออดีตคนรู้จักหรือเปล่านะฮะ แต่พอตรวจสอบข้อมูลแล้วเนี่ย
อืม
ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ แต่พอมีคนมาบุกถึงตัวรถเลย เพื่อจะมาเคาะเรียกเราเนี่ย ผมก็เลยชัดเจนเลยครับว่าน่าจะเป็นบุคคลดังกล่าวนะครับ
อ่า
ครับผม
มองยังไงกับการ ที่เราโดนเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นศิลปินใหญ่ขนาดนั้นแต่เราโดนโดนโดนคุกคาม
ครับ
อะไรแบบนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็เบื้องต้นผมก็เข้าใจนะครับว่าอาจจะมีคนชื่นชอบเรานะครับ ซึ่งเราก็อาจจะสามารถไปชื่นชอบใครได้สักคนหนึ่งซึ่งอาจจะมีไทป์ตรงกับที่เราชอบนะฮะซึ่งผมอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ถูกใจเขานะครับ แต่ก็ รู้สึกตกใจเหมือนกันครับที่เข้ามาประชิดตัวแบบนี้นะฮะแล้วก็มาติด GPS ด้วย มันรู้สึกน่ากลัวมากๆเลยครับกับการที่เข้ามาใกล้ถึงตัวเราขนาดนี้ครับผม
มันเกี่ยวไหมกับการที่เราถ่ายรูปชุดว่ายน้ำบ่อยๆ
ก็ถามว่าเป็นส่วนหนึ่งไหมผมก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เพราะตอนที่ผมมีการถ่ายชุดว่ายน้ำเนี่ยก็ใน ไอ จี เนี่ยก็จะมีอ่า direct ไอ จี มาทั้งมาชม ทั้งมาคุกคาม ทั้งมา ยื่นข้อเสนอต่างๆนะฮะซึ่งมันก็มีมากพอสมควร
อือฮึ
ซึ่งผมก็เลือกที่จะทำการไม่อ่านมากกว่า หรือบางทีอาจจะปิดกั้นไปเลยครับผม ซึ่งอาจจะเป็น อ่าปัจจัยหลักด้วยซ้ำนะครับ
เราโดนโดนโดน เราพูดอะไรเดียวโดนดราม่าเรื่องของชุดว่ายน้ำ
ครับ
ค่อนข้างเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยเรามองมองว่ายังไง
ครับ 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 ก็ในโลกปัจจุบันนะครับ คนก็หันมาดูแลร่างกายกันเยอะนะฮะ ซึ่งการที่เราดูแลร่างกายเนี่ยเราก็อาจจะอยากแบบว่าโชว์ body ของเรานะฮะเพื่อความมั่นใจนะครับ แล้วก็เป็นการทำงานอย่างหนึ่งด้วย ผมก็คิดว่าการที่เรามั่นใจในตัวเอง แล้วก็แสดงในส่วนนี้ออกมาเนี่ยก็ ถือว่า เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของงานด้วย ซึ่งงานที่ผมทำเนี่ยก็เป็นอ่างานรีวิว งานนิตยสาร ก็ไม่ได้เข้าข่ายอนาจารด้วยครับผม
สุดท้ายอยาก ฝากอะไรไหม
ครับ
กับแฟนๆของเราแฟนคลับหรือว่าคนข้างนอกที่กำลังมองดูเราอยู่
ครับ ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผลงานของผมนะฮะ ถ้ายังไงก็สามารถติดตามผลงานของผมได้ที่ ไอ จี แพลงก์ตอน สิบเก้า นะครับผม รวมถึงการประกวด Mister Burirum เนี่ยจะถึงรอบ final วันที่ สิบเก้า คือวันอาทิตย์นี้แล้ว ก็ยังเปิดโหวต Best Popular Vote อยู่ ถ้าไงให้กำลังใจผมด้วยการมาโหวตหรือมาร่วมเชียร์ได้ที่รอบ final Mister Burirum ได้เลยครับ